มาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นี่ครับเห็นบ่ ได้เป็น ตำกุ้งนะครับ พี่น้องเอ้ยตำป่นกุ้ง มาแกมกับนี่ครับพี่น้องยอดบักกอกอ่อนๆพี่น้องเอ้ยมาพี่น้องบ่อะไร มาแซ่บๆนำกันกับแซมพ่อบ้านอินดี้มื้อนี้ครับ มาพี่น้องข้ามใหญ่ ข้าวเหนียวคุยพี่น้องเอ้ยเห็นบ่ ข้ามใหญ่ครับ อืม เรากว่าคุณสมใส่มัน ของกันดี กับสวัสดีนะครับพี่น้องสุขุมสุขคนนะครับมามื้อนี้อยู่กับผมแซมพ่อบ้านอินดี้คือเก่านะครับพี่น้องมาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นี่ครับเห็นบ่ ได้เป็น ตำกุ้งนะครับ พี่น้องเอ้ยตำป่นกุ้ง มาแกมกับนี่ครับพี่น้องยอดบักกอกอ่อนๆพี่น้องเอ้ยมาพี่น้องบ่อะไร มาแซ่บๆนำกันกับแซมพ่อบ้านอินดี้มื้อนี้ครับ จกข้าวเหนียวก่อนจักปัน อ้ายบ่ได้กินโดนครับพี่น้องเอ้ยสำหรับตำกุ้งเนี่ย บ่มีบักกอกใส่ใส่บักนาวพี่น้องเอ้ยตำกุ้งมื้อนี้ มาพี่น้องคำใหญ่ๆ ข้าวเหนียวคุยพี่น้องเอ้ยเห็นบ่ คำใหญ่ๆครับ อืม เรากว่าคุณสมใส่มัน ของกันดีพี่น้อง เดี๋ยวพี่ลูกโดดมาทำพี่น้องไง ที่ใดจะไม่มีประกอบใส่พี่น้อง คุยคำยังไงเลย ปกติตำกุ้งใส่ประกอบโอ้แซ่บพี่น้องเลย อืม แต่ว่าไม่ใส่ประกอบ กินกับหน่อยมันก็แซ่บเหมือนกันพี่น้อง มาพี่ลูกโดด โอ้ ขึ้นดังดีเป็นตะนายพี่น้อง คุยคำยังไงเลย อืม เดี๋ยวกรอบกร้อน สมครับสมเนี่ย ส่วนผักหอมมากินกับความพี่น้อง อืม หอดต้นผักหอมมานำเอา อืม สุดยอดพี่น้อง อ่าเผ็ดเผ็ดลูกโดด นำไปสองหน่วย ของเบิ่งคลิปของแซมเมื่อวานนี้ดีแล้วก็อย่าลืมนะครับพี่น้อง ไปหานักกินแซ่บๆมานั่งกินข้าวไปนำกันนะครับ นี่คือว่าจะได้ตำป่นกุ้ง คือแซมพ่อบ้านอินดี้กันเลยนะครับพี่น้องนี่ อืม คุยคำยังไงเลย อืม สุดยอดนะครับพี่น้อง โอ้ยอ่ะคำนี้คุยเซ่ก็แบบลูโดดพัมพี่น้องนี่ อ่า เผ็ดนะครับ อืม ลูกแตงมากินกับน้ำพี่น้อง อืม แต่แก่เผ็ดจังหน่อยเลย อืม เบิ่ง นี่พี่น้อง เอาพริกหน่วย บ่พริกหรอ เผ็ดดีพริกอันนี้ อ่า พริกครับไม่ใหญ่พี่น้องเลย สุดยอดครับแซ่บ โดนๆกินเถอะนะครับพี่น้องสำหรับตำกุ้ง ตำกุ้งฝอย กินกับยอดมะกอกส้มโอ้ได้การพี่น้องแซ่บ มีทั้งหยอดแก้หยอดอ่อนพี่น้องยอดมะกอกอะไร อืม หอมมังน่าหวดหวดพี่น้อง ตำกุ้ง อ๋อ สุดยอด หนู ในการในการพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวกวากปุ่มใส่คุยข้ามยังไงพี่น้อง ในการได้เรียแสบแห้ง ครับ เขามาเบิ่งคลิปของแซมพ่อบ้านอินดี้ก็อย่าลืมนะครับพี่น้องคือเก่าละ ไปหาได้กินมานั่งกินข้าวนำกันครับพี่น้องเอ้ย นะพี่น้อง คำสุดท้าย มาแล้ว เขาปั้นหนึ่งพอดีอิ่มพอดีแซ่บนะครับพี่น้องเนี่ย พอดียังลูกโดดลูกหนึ่ง คุยกันไม่ไงครับ คำสุดท้ายสำหรับคลิปนี้มื้อนี้นะครับพี่น้องเอ้ยกลับไปหานั่งกินแซ่บๆมานั่งกินข้าวไปนำกันโลดนะครับพี่น้องเอ้ย แต่ก่อนจะลากันไปก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะแชร์คลิปให้แซมพ่อบ้านอินดี้นำก็ดีนะครับพี่น้องเอ้ยก็ขอบคุณหลายๆนะครับ สำหรับ เอฟ ซี คนดูทุกคนนะครับพี่น้อง คำสุดท้ายจัดไปครับ เราประกอบกันอ่อนตามพี่น้อง สุดยอดมาโดนกินเที่ยวแซ่บอยู่พี่น้อง ตำกุ้ง กับเหนียวกรอบอ่อนๆแซ่บดีพี่น้องเลยโดนกินเที่ยวเนาะ โอ้ย กินลูกโดดกับเผ็ดแห้ง แห้งอยู่หน่อยนึง คุยอยู่มันเบิดจะบาดกันเลยพี่น้อง เด็ดแซ่บ ครับไปพบกันใหม่ครับคลิปหน้า อี พี หน้านะครับพี่น้องสำหรับวันนี้แซ่บพ่อบ้านอินดี้ลาไปก่อนครับโอ้ เอ็ดไปหาแกงกินทาก่อนพี่น้องไว้แล้วบ๊ายบาย สวัสดีครับ ไปพบกันใหม่ครับพี่น้องไปแล้ววันนี้โอ้สุดยอดแซ่บ